สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำเมนูอีสานแบบง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องค่ะพริกแห้ง 5 เม็ดนะคะ แล้วก็ตะไคร้หั่น 1 ต้นค่ะ ใส่กระชายหั่น 5 หัวค่ะ ตามด้วยกระเทียม 6 กลีบนะคะ แล้วก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะ พอเราตำทุกอย่างจนละเอียดดีแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใส่พริกแกงตามลงไป 50 กรัมค่ะ แล้วก็ตำอีกรอบนะคะ จนเครื่องเข้ากันดีเลยค่ะ พอเราตำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผัดกันค่ะ น้ำมันให้ใส่นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็นำเครื่องแกงที่เราตำเมื่อสักครู่ค่ะ ลงผัดเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนพริกแกงเขามีความหอมค่ะ พอเราผัดเครื่องมาจนหอมแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใส่หอยขมตามลงไป 1 กิโลกรัมค่ะ หอยขมเราก็ได้ตัดตูดแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดหอยขมให้เข้ากันกับพริกแกงเลยค่ะ เราก็ได้ผัดหอยขมเข้ากันกับเครื่องแกงแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะไปปรุงกันค่ะ น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนชานะคะ ใส่ผงปรุงรสตามลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงนัวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลตามลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนนี้ครัวอร่อยจังจะใส่กะทิ 150 กรัมนะคะ แล้วก็ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากันดีนะคะ ชิมรสชาติตามชอบค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนปากหอยขมเขาเปิดค่ะ ถ้าปากหอยขมเขาเปิดนะคะ แสดงว่าหอยได้สุกแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ให้ใส่ใบชะพูหั่น 20 ใบค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาหม้อให้ใบชะพูเขาสุกนะคะ
ใช้ซื้อ
พอใบชะพูเขาสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ใส่ใบโหระพาตามลงไป 1 กำมือค่ะ ใครที่ดูอยู่นะคะ สามารถปรุงเพิ่มได้เลยนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนก็เพิ่มเติมเครื่องปรุงใส่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหอยขมใส่กะทิค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมค่ะ หอมเครื่องผัดที่เราตำเองนะคะ ผัดหอยขมใส่กะทิสูตรครัวอร่อยจังค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครัวอร่อยจังก็ขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ